ฮัลโหลค่ะ
ครับผมตอนนี้เป้าหมายก็อยู่บนที่เก็บรถหน้าสภานะครับ
โอเค ค่ะได้ค่ะจัดการให้ค่ะ
ได้ครับ
โอเคค่ะ ไม่ได้อยากสู้เลยค่ะแต่มันคือหน้าที่สภาสั่งกูไม่หยุดสภาบอกต้องตีให้ได้ พี่น้องกันนะคะหวังปี้อ่ะหวังปี้เป็นพี่น้องกันแล้วฉันก็รักคนนึงมากในรัชดานะคะฉันก็รักคนนึงมากในรัชดานะคะ พี่ขอโทษ
ฮัลโหลครับ
ใช่
ฮัลโหลหวังปะคะ
อ๋อใช่ครับ
พี่อยากคุยกับหวังอะหวังสะดวกมาคุยกับพี่ไหมที่สนามม้าค่ะ
คุยเรื่องอะไรเหรอครับ
เดี๋ยวมาคุยกันที่นี่ดีกว่าค่ะ
โอเคได้ครับ
โอเคค่ะ
โอ้เต็มระบบ
นี่นนท์ยังไม่มาเหรอ
ยัง
เตรียมกระจายโซนนะเตรียมกระจายโซนหน่อย
เจ๊เจ๊ไกลไปไกลไป เกมมาอยู่
ครับผม
ค่ะพอดีพี่ได้รับภารกิจรับมาข้อหนึ่งอะค่ะโดยตอนนี้พี่ยังบอกไม่ได้แต่ว่าพี่มองรัชดาหวังกับหลายๆคนอะเป็นเป็นน้องมาเสมอค่ะวันนี้พี่อยากให้หวังพูดอะไรอย่างหนึ่งที่ทำให้พี่ล้มเลิกภารกิจนี้อะค่ะ
อืมสมิงมาเนี่ยเลยสมิง
เพิ่งขยับตัวดูดูจังหวะ
ขอเป็นตัวแทนได้ไหม
ก็คือว่า
นี่ครับเจ๊
ค่ะสมิงพอจะพูดอะไรได้ไหมอะที่จะทำให้เราล้มเลิกภารกิจนี้อะเป็นคำพูดที่เราแบบอยากได้จากเธอมาตลอดอะ
ก็ ผมก็รู้จักกับเจ๊มานานนะครับ
แล้วสมิงรู้สึกยังไงกับพี่บ้างไหมอะ
ก็ ผมก็เห็นเจ๊เป็น พี่สาวคนหนึ่งครับ
ขอโทษทีค่ะ
เข้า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 วิ่งไปไปเข้า ดูดูจนดูจับตัวช้า
มึงเตรียมตัวเลยสองชั่วโมงนี้กูจะตามล่าพวกมึงค่ะ กูแค้นกินยาแล้วตามล่าเลยไม่นอนเตียง อ่ะทุกคนพร้อมแล้วใช่ไหม ไปบุกมัน อยู่หน้าสภา
มันอยู่ข้างบนอ่ะต้องขับรถขึ้นไป
อยู่บนข้างบนข้างบนต้องขับรถขึ้นไปเจ๊ รัชดาข้างบนหมดเลยอยู่ข้างบนหมดเลย
เขาตีกันบน
เรารีบออก
รถมันตามเราได้อยู่แล้วอ่ะ
standby
เผารถไหมเผารถไหม
standby ควักอาวุธลงมา
เผารถไหมเจ๊เผารถไหม
เผารถมันถ้ามันไม่รักรถมันก็เผารถมัน
ต้องใกล้
ไม่ลงมาใช่ไหมรถมึงไม่รักใช่ไหม รถมึงไม่รักใช่ไหม
เอามาครับ
รถมึงไม่รักใช่ไหม เผา
น้ำมัน
เจ๊ขึ้นมาดิเจ๊
ไม่ขึ้นมึงไม่รักรถใช่ไหมมึงอยากได้รถมาตลอดไม่ใช่เหรอหมิง มึงอยากได้รถมาตลอดไม่ใช่เหรอ
นุ่มนิ่มแคทนุ่มนิ่มแคท
เผารถมัน
พอให้หมดพอให้หมด
เฮ้ยมันลงมาแล้วลงมาแล้วแล้ว
ลงแล้วลงแล้วลงแล้ว
เข้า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 
อะไร โอ้โห กูโดนขี้อีกแล้ว เอาหน่อยเอาหน่อย เออ
โทษครับพี่ชาย
เลิศโอเค ไปไปตามที่บอก เอาไอ้หมิงไป
เพื่อนเราอยู่ไหนไหม
อย่าให้เจอรอบหน้านะหมิง เออแน่ อย่าให้เจอรอบหน้านะไอ้ดอมเออแน่ น้องหวัง
เขาเล่นตรงที่
เออแน่
มีรถเยอะๆอ่ะจริงมันก็เลยแบบอันนี้ไง
เอาเจ๊
หาลากเขาไปได้ที่กว้าง
ผมว่าว่าเจ๊ไม่มีแฟนสมิงก็โอเคอยู่นะ
มันสายไปแล้ว
เขาอยู่นี่เดี๋ยวอยู่นี่เขาอยู่นี่เอาดิ
เลข
โดนบัมโดนบัมโดนบัม
รถซาเวียนี่หว่าไอ้เหี้ยรถแกง
สวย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 
นี่นี่นี่เอาเลยเอาเลยคันขาวนะคันขาวเอาดิเอาดิ
โอ้ยโทษ
กับเดียวเป็นสองพี่น้องขายของในคลอง
โรงพยาบาลเก่า
เห็นแล้ว
เดือดใช่ไหมได้ผมเดือดให้ ผมชนแล้วเนาะก็จะพังว่ะไม่อยากชนเยอะ มันขึ้นหน้าธนาคารแล้วเนาะสองซ้ำน้องเนี่ย
ช่วยด้วยช่วยด้วยวอเจ็ดวอเจ็ดเจ็ดวอเจ็ดวอเจ็ด
ยังยังไม่พังยังไม่พังยังไม่พังยังอยู่ยังอยู่
วอเจ็ดวอเจ็ดช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ต้องลง
รถคว่ำมันนี่หน่อยรถคว่ำ
เดี๋ยวเดี๋ยวสายตรงไปเลยตรงไปเลยพี่ตรงไปเลย
จอดรวมแล้วลงจอดรวม
รวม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 
รวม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  regroup regroup
เพื่อนเราตายแล้วพี่เพื่อนเราตายแล้ว
รวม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 
รถคว่ำ
ต้องต้องต้องเอาแล้ว
เอาก็เอาเอาก็เอา
เอาเราบุกเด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 
บกบกบก
ไปกว่าก็เล่นวะ
น้อย
อยู่ไหนอะ
หมิงมันใจร้ายกับกู
รถลูกคันรถ จี ที บี พัง
ไม่ไรเดี๋ยวผมไปบอกไอ้มิงให้
ไม่
ถ้ามึงจะขับมึงจะขับคนคันอื่นอะคุณ
ปล่อยผมไปเถอะ
อยู่ไหน
ขโมยรถ
แหละ
จะไม่เกี่ยวข้องไปดูที่รับเลยเพราะว่าเราโดนอันนี้หรือเปล่า
ไม่หมิงใจร้ายกับพี่อ่ะพี่ก็ต้องใจร้ายกับพวกเธอ
รอดแล้วว่ะ
ช่วยไม่ได้
เจ๊อยู่ในสาย
มันเยอะ
เสมอ
เยอะมาก
ถึงเราจะไม่ได้อยู่ในแก๊งด้วยกันก็จริงครับถึงเราจะไม่ได้อยู่ด้วยกันตลอดแต่เจ๊สายตาผมเสมอนะครับเจ๊ทำคนที่รักเจ๊ลงเหรอ
ยกเลิกภารกิจค่ะ
ไม่
ยกเลิกภารกิจ ยกเลิกภารกิจ
เดี๋ยว
ยกเลิกภารกิจ เขาก็ไม่เคยทำอะไรกับเราจริง ๆ อ่ะ ปล่อยเขาไปเถอะ
เจ๊น่ารักที่สุดเลยหวัง
โอเค
เพราะว่าฉันเชื่อว่าเขาพูดจริงเมื่อกี้
โอเคโอเคงั้นงั้นผมไปโรงพยาบาลเลยนะโอเคตามนั้นเดี๋ยวให้เขาเรื่องศพแรกศพแล้วกัน
นนท์กูยอมว่ะนนท์จอดกูยอมมอบตัว
ทางไปเหมืองทางไปเหมือง
กูยอมมอบตัว
วิ่งวิ่งออกวิ่งเข้า
กูยอม
วิ่งออกวิ่งออก
คันไหนวะออกออกแล้วออก
บัมแล้วบัมแล้ว
ดักอยู่ดักอยู่ดักอยู่ตรงบัว
เขาเขาขับ
ทุกคนอย่าทำร้ายเจ๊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 
รักษาคำพูดด้วยนะวะ
คุณตำรวจคุณตำรวจครับ
วิ่งไปทางกังหันแล้วใช่ไหม
ว่าว่าไงนะครับ
ใช่ใช่
ศพกันไหมว่าเขาเอาเรื่องหรือเปล่า
ขับยาว
ไม่เป็นไร ตามตามคดีเลยมา
เราต้องหาศพเพื่อนเจอก่อนก่อนจะตีรอบเนี้ยต้องหาศพเพื่อนให้เจอก่อนลงรถเลยจะให้ไปอ่ะเอาทำสองรถด้วยค่อนข้างเชื่อใจ
ว่าไงคะ
ยังไงก็
ว่าโดนเหอไป
ค่ะสวัสดีค่ะ
ก็ที่เรียกมาคุยผมก็ขอโทษด้วยนะครับ ตอนที่ผมโดนอุ้มเปิดแล้วที่ผมหลอกเจ๊ไปครับหลายๆอย่าง
โอเคค่ะ พี่เข้าใจ
ผมขอโทษด้วยนะครับ
ค่ะ
สิ่งที่สิ่งที่ผมพูดไปทุกอย่างมันไม่ใช่ความจริงครับเจ๊ผมขอโทษครับที่ผมหลอกเจ๊ ส่วนเรื่องที่เจ๊ยังกับหมิงอยู่ก็เจ๊เคลียร์กับหมิงได้เลยครับ
เจ๊ครับเราก็ยังเป็น
ไปล็อกรถพี่
พี่น้องกันได้เจ๊
ได้ยินเบาๆก่อน
ค่ะแต่ว่า
เบาๆหน่อยดีเฮ้ย
ร่วมธุรกิจกันได้ครับ
ก็พี่ยังไม่พร้อมอะค่ะ ที่จะเป็นพี่น้องกับหมิงเนาะแต่กับรัชดาพี่โอเคแหละ คือพี่ก็มองรัชดาหลาย ๆ คนเป็นน้องค่ะ แล้วก็มีคนที่เคยรู้สึกดีในอดีตนะคะ ปัจจุบันก็รู้สึกดีกับหมิงแหละ แต่ว่าถ้าหมิงคิดว่าพี่เป็นพี่อะวันนี้พี่ยังไม่พร้อมค่ะ แล้วก็ที่หมิงบอกว่าพี่มีแฟนจริง ๆ พี่ยังไม่มีแฟนนะคะ แล้วหมิงก็
เอาหมิง
ไม่เคยมาถามพี่อ่ะเขาคือน้องในในแก๊งเนาะแล้ว
หมิงยังไม่พร้อมหมิงก็ค่อยๆคุยกันก็ได้นะหมิงค่อยไปค่อยไปก็ได้นะหมิง
หมิงก็ไม่ผิดหรอกเพราะว่าพี่ก็ไม่ได้บอกหมิงก็ไม่ได้ถามเนาะแต่ว่าก็
ครับเราก็ต่างคนต่างไม่รู้ครับ
นั้นก็ปล่อยให้เวลามันไปค่ะ ถ้าจะได้มาคุยกันก็คุยเนาะแต่ถ้าเรา
ครับ
ได้แค่พี่น้องก็คือแค่พี่น้องค่ะ
ก็ต้อง
เคยดีใจนะช่วงนี้มาก่อนเลย
รอเวลา
ค่ะ
ไปเครื่องไม่สูตรแล้วกันครับ
ค่ะ
รอเวลา
ครับเลยครับเลย
โอเคค่ะ
ในส่วนที่แบบ
ครับเจ๊ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากค่ะ